สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะพบกันอีกครั้งกับคุณครูสุภาวดีนะคะในรายวิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการแยกแยะข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นค่ะ นักเรียนสงสัยไหมคะว่า ข้อเท็จจริง และ ข้อคิดเห็น แตกต่างกันอย่างไร ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ข้อเท็จจริงนะคะตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปีพุทธศักราช 2554 ได้ให้ความหมายของคำว่าข้อเท็จจริงไว้ดังนี้ค่ะ 1. ข้อความหรือเหตุการณ์ที่เป็นมาหรือที่เป็นอยู่ตามจริง 2. เรื่องหรือประเด็นที่เกี่ยวกับเหตุการณ์พฤติกรรมหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่มีอยู่หรือที่เป็นไปค่ะ สรุปความหมายของข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ ข้อเท็จจริงคือเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่สามารถหาหลักฐานมาสนับสนุนหรือพิสูจน์ความถูกต้องได้นั่นเองค่ะ ส่วนข้อคิดเห็นนะคะก็คือข้อสรุปที่ได้จากข้อเท็จจริงเป็นการแสดงความรู้สึกความคิดเห็นหรือความเข้าใจของบุคคลนั้นๆค่ะซึ่งไม่อาจพิสูจน์หรือว่านำเอามาเป็นหลักฐานได้นะคะ การวิเคราะห์ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นลักษณะของข้อเท็จจริงมีดังนี้ค่ะ 1. มีความเป็นไปได้ 2. มีความสมจริง 3. มีหลักฐาน 4. มีความสมเหตุสมผล ลักษณะของข้อคิดเห็นค่ะ 1. แสดงความรู้สึก 2. ความคาดคะเน 3. มีข้อเปรียบเทียบอุปมาอุปไมย 4. มีความคิดเห็นของผู้พูด สรุปดังนี้นะคะลักษณะของข้อเท็จจริงเนี่ยจะเป็นลักษณะที่มีหลักฐานและสามารถพิสูจน์ได้ค่ะ ส่วนลักษณะของข้อคิดเห็นนะคะก็จะเป็นข้อความที่แสดงความรู้สึกอุ๊ยวันนี้ฉันรู้สึกดีจังเลยวันนี้ฉันมีความสุข การเปรียบเทียบนะคะก็อย่างเช่นเปรียบว่าบางสิ่งบางอย่างจะไปเหมือนกับบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็มีลักษณะที่เป็นความคิดเห็นของผู้พูดเข้ามาก็คือฉันคิดว่าเราควรจะทำอย่างนั้นฉันคิดว่าเธอไม่ควรจะทำอย่างนั้นประมาณนี้ค่ะ เราเข้ามาสู่ช่วงแบบฝึกหัดท้ายเรื่องนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือวิชาภาษาไทยของนักเรียนไปที่หน้า 130 ค่ะ ข้อ 1 ให้นักเรียนอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถาม ในหน้าที่ 130 นะคะนักเรียน ถ้านักเรียนเปิดไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ อ่านไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยค่ะ ยามเช้าตรู่ พระอาทิตย์เพิ่งจะโผล่ขอบฟ้า ดอกพุดตานจะบานสะพรั่งเป็นสีขาวบริสุทธิ์ ยามนี้ฉันมองเห็นว่ามันช่างสวยงามเสียจริงๆ เมื่อสายขึ้น ดอกก็เริ่มเป็นสีชมพูอ่อนปนอยู่กับสีขาว สวยเหมือนภาพวาดที่ระบายสีอย่างกลมกลืน ใกล้เที่ยง สีชมพูเข้มขึ้น ยามเที่ยงวันพระอาทิตย์ตรงหัว มันเปลี่ยนเป็นสีชมพูทั้งดอก ไม่มีสีขาวอยู่เลย ใครที่พบเห็นดอกพุดตาน ยามนี้แทบจะไม่เชื่อเลยว่า ในเวลาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ ดอกไม้ดอกนี้เป็นสีขาว จนกระทั่งล่วงเลยไปถึงเวลาบ่าย สีชมพูจัดมากจนแทบจะเป็นสีแดง เวลาเย็นพระอาทิตย์ตกดิน ดอกพุดตานก็หุบ ดอกมีขนาดเล็กลง แต่สีเกือบแดงทีเดียว ดอกพุดตานจึงกลายเป็นนาฬิกาสำหรับบ้านเราอย่างดีไม่น้อย บทความนี้นะคะนำมาจากท้องนาบ้านเราของคุณพุ่มสุวรรณค่ะ ในหน้าที่ 130 นี้นะคะ จะมีข้ออยู่จะมีแบบฝึกหัดอยู่ 2 ข้อนะคะ ที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ ก็คือข้อ 1.1 ข้อมูลใดเป็นความจริง เพราะเหตุใด 1.2 ข้อมูลใดอาจไม่เป็นความจริงก็ได้ เพราะเหตุใด จากที่นักเรียนอ่านไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือบทความของดอกพุดตานเมื่อกี้ นักเรียนคิดว่าข้อความไหนที่เป็นความจริง เอามาตอบในข้อ 1.1 เลยค่ะ แล้วบอกเหตุผลมาด้วยว่า เพราะอะไรนักเรียนถึงคิดว่าข้อความนั้นเป็นความจริง ส่วนข้อ 1.2 นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เอาข้อความจากในบทความของดอกพุดตานที่เราอ่านเมื่อกี้นะคะ ข้อมูลใดอาจไม่เป็นความจริงก็ได้ เราอ่านแล้วเราเจอข้อความข้อความหนึ่งเราคิดว่าข้อความนี้เนี่ยอาจจะไม่เป็นความจริงก็ได้ เพราะเหตุใดให้เหตุผลมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องทำแล้วก็ถ่ายภาพส่งคุณครูในอัลบั้มนะคะ ก็จะมีแค่หน้า 130 หน้าเดียวค่ะ ให้นักเรียนลองทบทวนดูนะคะ ว่า ระหว่างข้อคิดเห็นและก็ข้อเท็จจริงเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งงานในอัลบั้มให้คุณครูนะคะ ก่อนที่จะจบกันนะคะ ก่อนที่จะจบการเรียนวันนี้นะคะ คุณครูมีเกร็ดความรู้เข้ามาเสริมให้นะคะ ก็คือมีตัวอย่างของดอกพุดตาล เพราะว่าบางคนเนี่ยเราไม่รู้จักว่าดอกพุดตาลเป็นยังไง คุณครูมีวิดีโอมาให้นักเรียนดูนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
กับสานิตแม่บ้านพอเพียงนะคะ วันนี้พาเข้าสวนมาดูดอกไม้กันนะคะ วันนี้จะพามาดูดอกพุตานค่ะ เป็นดอกไม้ที่เปลี่ยนสีได้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 8 นาฬิกานะคะ เขาก็จะเป็นสีขาวเนาะ นี่คือดอกบานของเขานะคะ ดอกใหญ่มาก กลีบเขาจะบางๆนะคะ วันนี้ฝนตกกลีบเขาจะช้ำจะช้ำๆนิดนึง เดี๋ยวช่วงสายๆมาดูกันใหม่ค่ะว่าเขาเปลี่ยนสีเป็นยังไง ค่ะ ตอนนี้ก็ 10 โมงเช้าแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูอ่อนๆแล้วนะคะ สังเกตจากปลายกลีบเขานะคะ จะเป็นสีชมพู เดี๋ยวตอนเที่ยงแม่บ้านจะพามาดูอีกครั้งค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงนะคะ แม่บ้านก็พามาดูอีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะกลายเป็นสีชมพูเข้มๆนะคะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวช่วงบ่ายเรามาดูอีกครั้งนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงแล้วนะคะ สีก็จะเข้มขึ้น นี่ค่ะ อาทิตย์จะอยู่ตรงนี้นะคะ บ่าย 3 โมง เดี๋ยวก็ช่วงเย็นๆแม่บ้านจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 17 นาฬิกานะคะ หรือว่า 5 โมงเย็นนั่นเอง สีของดอกพุตานก็จะเข้มขึ้นมากเลยนะคะ จากนี้ไปเขาก็จะเริ่มเฉานะคะ เดี๋ยวตอน 6 โมงเย็นแม่บ้านจะพามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ 6 โมงเย็นแล้วนะคะ ดอกของเขาก็เริ่มเหี่ยวเฉาแล้วค่ะ ดอกพุตานเป็นดอกไม้ที่ไม่ค่อยทนนะคะ ก็จะบานแค่วันเดียว แต่ดอกก็จะใหญ่มากเลยนะคะ เพื่อนๆหามาติดสวนนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับตัวอย่างวิดีโอของดอกพุดตาลนะคะ ลักษณะของดอกพุดตาลก็จะเป็นประมาณนี้นะลูกนะ แล้วดอกพุดตาลเนี่ยตอนเช้าเขาก็จะเป็นสีขาว แต่พอเมื่อเวลาล่วงเลยไปเขาก็เปลี่ยนสีได้นะคะ ดังที่บทความที่เราอ่านได้บอกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เราสามารถไปสืบค้นหาเพิ่มเติม ได้จากในอินเทอร์เน็ตหรือว่าใน YouTube ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ จะขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำงานในหน้าที่ 130 แล้วก็ส่งเข้าในอัลบั้มของเรานะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ